โอเค สวัสดีครับ สวัสดีท่าน สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมช่อง WTFOLK ด้วยนะครับ วันนี้ ผมจะมาเป็นวัยรุ่นสร้างตัวครับ คือวันนี้ผมซื้อมอเตอร์ไซค์มาใหม่ฮะ เป็น Yamaha ว้าว นู่นนู่นนู่นคันนู้นคันนู้น Yamaha สามครับ จริงๆก็เอามาขายแหละ ซื้อมาขายนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังขายไม่ออกก็เลยมาทำคลิป เดี๋ยวเราไปดูกันข้างนอกเดี๋ยวผมขออนุญาตเข็นคันนี้ออกจากนอกบ้านแป๊บนึงนะครับ โดรนยังอยู่นะฮะ สภาพก็คือแบบว่า ล้มมาแล้วก็ซ่อมแล้วซ่อมอีก ใครบอกว่าโดรนไม่ถึกนี่กี่กิโลแล้วปะวิ่งมากี่โลนะสี่ห้าหมื่นโลแล้วปัญหานี่เป็นร้อยแปดเลยนะครับ <laughs> ใครบอกว่าโดรนไม่อึดอึดนะ แต่ปัญหาเยอะ นะครับ นี่ โอ้สภาพเป็นไงทุกคน มองไม่เห็นกันเลยทีเดียว โอ้โหบอกเลยว่าคันนี้สมัยขับ อาร์ สิบห้า นี่แบบว่า โคตรอยากได้อะ โอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวข้างนอกกันเลยดีกว่าไป แอกปะ โคตรแอกเลยฮะ ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วแบบแม่งเขินวะไม่รู้จะพูดอะไรอะทุกคนโอเคก็ มาอยู่กับนี่ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สาม ปี สองพันสิบห้า นะครับ นี่เป็นไงสภาพผมได้คันนี้มาแบบว่าเพราะว่าเจ้าของเขาค่อนข้างร้อนเงินนะครับแล้วก็บวกกับจังหวะที่ผมอยากหาอะไรทำสักอย่างหนึ่งก็คือผมอยากเปิด ร้านขายมอเตอร์ไซค์มือสองก็เลยจับคันนี้มานะครับช่วงนั้นมันปี สองพันสิบห้า เนอะบิ๊กไบค์มันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับก็มี แซด แปดร้อย อะไรเงี้ยนะ ก็มีคันคันนี้แหละที่แบบว่า มาใหม่นะครับ แล้วตอนนี้ก็มีรถมาคันหนึ่งเขาไม่รู้ว่าเขาจะจอดตรงนั้นหรือเปล่าโอเคก็เดี๋ยวมาให้ดูสภาพคร่าวๆนะแล้วก็คันนี้เนี่ยผมตั้งราคาไว้เจ็ดแปดเก้าแต่ว่าถ้าใครที่ดู คลิปนี้นะลดราคาให้ไปเลยเอาไปเลยเจ็ดห้า เจ็ดห้าเก้าเงินสดเท่านั้นนะเพราะว่าผมไม่มีไฟแนนซ์ไงใครที่อยากได้ก็ลองทักมาดูก่อนนะฮะคือสภาพบอกเลยว่าเนียนกิ๊บๆนะเจ้าของเนี่ยเน้นเน้นจอดซะส่วนใหญ่คือแรกๆเขาได้มาเขาก็ขับแหละแต่ว่าหลังๆเนี่ยเขาไม่ค่อยมีเวลาขับนะฮะเนี่ยดูสภาพเครื่องให้ดู นี่เป็นไงอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะครับบางบางชิ้นบางอย่างเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนเนอะจริงๆก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะฮะทงท่ออะไรก็ท่อเดิมของเขานะแล้วก็มีลงล้อสีแบบ แสบสันจริงๆสีเนี้ยเป็นแบบว่า signature ของ Yamaha เลยนะ เนี่ย สวยว่ะชอบว่ะ อยากไปลองขับให้ทุกคนได้ยินนะ แบบ feel feeling เก่าๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าถ้าขับแล้วอ่ะไมค์มันจะขึ้นไง ดูกิโลนะฮะคันนี้วิ่งมา ไมค์แท้นะ สองหมื่นเก้าพัน ไม่ได้ไปกอไปอะไรเพราะว่ากอไม่เป็นนะครับแล้วก็ ไปเช็คกับทางศูนย์ได้สภาพแม่งกิฟจริงๆว่ะ สุดๆ ถ้าใครอยากมาดูรถนะก็มาดูได้ที่ นนทบุรีนะครับ คันนี้อาจจะอยู่ได้ไม่นานเนอะ อาจจะแต่ถ้าอยู่นานเนี่ยไม่มันอาจจะเป็นสามหมื่นนะตอนนี้มีแผนว่าแบบอยากขับเที่ยวสักจังหวัดหนึ่งอ่ะ คือพอไม่ได้ขับรถ feeling นี้นานๆอ่ะแล้วพอกลับมาขับอ่ะ ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะไปลองขี่ทริปสักทริปหนึ่งดีนะแต่จริงๆคันนี้มีกระจกมีป้ายทะเบียนมีบังคงบังโคลนอะไรหมดทุกอย่างนะมีบังโคลนตรงนี้แล้วก็มีกระจกอะไรมีมีมีหมดครบทุกอย่างคือมันเป็นรถถูกกฎหมายแหละแต่ที่เอาออกเพราะว่าจะถ่ายรูป แค่นั้นแหละ แล้วก็ สตาร์ทติดได้ปกติ ไงเสียง อ๋อ แต่ตอนนี้แดดร้อนมากเลยฮะแดดจะเผากูแล้วไม่ไหวแล้วแดดโอ้โห แดดร้อนป่ะเดี๋ยวแป๊บนึงว่วนแป๊บนึง ร้อน ขอเข้าร่มก่อน เข้าร่มตรงนี้มา ผมว่ามันก็ไกลไปนะ นู่นนะ ไม่เห็นอะไรเลย ไม่ได้ทำคลิปนานแบบคลิปแบบ มาเดินพูดอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆอยากขับให้ฟังว่ะแต่ไอ้กล้อง GoPro อ่ะแม่งพังไปแล้ว ทำไงดีวะ ขอยืมใครได้วะ